สวัสดีครับนำมาวันนี้พามาชมนะครับ พระหล่อหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่า ดูแบบใกล้ชิดนะครับนี่ครับพระหล่อ นะเพื่อนๆจำนะลักษณะนะครับนะผิวจะไม่เรียบนะเหมือนพระปั๊มนะครับ นะ จะออกมาโซนนี้นะครับนะจะเป็นพระหล่อ บางครั้งก็มีเนื้อเกินมานะครับเพราะ เป็นการ ทำแม่พิมพ์แล้วกด นะครับนะกดแผ่นขี้ผึ้งนะครับลงไป แล้วเพื่อนๆรู้แล้วเห็น ก็สามารถจับได้นะจับต้องได้ นะก็ไม่ผิดหวังนะครับ นะบางครั้งก็หล่อเป็นแผงนะส่วนมากจะหล่อเป็นแผงแล้วมาตัด ตัดด้วยสิ่วนะครับสิ่วตอก นะบางครั้งก็หล่อเป็นองค์ นี่ครับนะลายมันคล้ายกับลายผ้าใหญ่ นะครับ นะบางองค์ท่านก็จารนะครับบางองค์ก็ไม่ได้จารเพราะว่าสร้างมากนะครับ นี่นะครับคาบไข่นะขึ้นจับ นะครับ นะครับไข่ขึ้นจับนะตะกั่วเมาตะ ตะกั่วใหม่ตะกั่วเก่านะครับเพื่อนๆเราดูได้ เท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างถ้าเท่ากันหมดก็แบบเหมือนกับปั๊มแล้วมาแต่ง นะครับปั๊มแล้วมาแต่ง อันนี้ครั้งหนึ่งบางครั้งก็หนาบางครั้งก็บางนะครับนั่นมันจะไม่เท่ากัน แต่เป็นงานเทนะครับนะเป็นงานเทจะไม่เท่ากัน ไม่เหมือนไม่เหมือนกับงานปั๊มนะ นะถ้างานปั๊มแล้ว นะมันจะเท่ากันหมดนะครับเท่ากันหมดเพราะมันอยู่ในพิมพ์ ขอฝากเพื่อนๆฝากกดนะถูกใจนะฝากช่วยแชร์นะฝากกดติดตามด้วยนะครับ นะแล้วจะได้หาพระนะครับใหม่ๆนะครับมาให้เพื่อนๆชมนะในเวลาต่อไปวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ